ไม่เป็นไร กดย้ำๆไปอีกทีหนึ่งครับผม เดี๋ยวก็รู้ว่าเขาจะมาจริงหรือเปล่านะฮะ แค่ 10% นะ มีโอกาสแค่ 10% ก็มีโอกาสตีติดครับผม มัดเช 12 ตัวมันจะไม่ติดสัก และใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนี่เลยเพจแมงปอบริการเติมเกมมือถือราคาถูก เติมไวปลอดภัยเชื่อถือได้ 100% ไม่ว่าจะเป็น FC Mobile eFootball Call of Duty ทางร้านมีให้เลือกมากมายตลอด 24 ชั่วโมง ใครสนใจกดที่ลิงก์ด้านล่างหรือเพจ Facebook แมงปอบริการเติมเกมมือถือราคาถูกได้เลยนะครับ โอเคนะครับผมสวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม Gapscan เช่นเคยกับเกม FC Mobile นะครับผมมาฮะวันนี้ผมบอกเลยว่าเดี๋ยวก็รู้ว่าใครเป็นใครนะครับผมในการตีเม็ดส้ม ใช้แค่ 10% ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผมมาฮะวันนี้นะผมบอกเลยว่าคนจริงเขาไม่พูดเยอะฮะ หรือเปล่าขออภัยนะอย่าด่าผมนะ นี่นะตอนนี้ที่คุณเห็นอยู่นะปัจจุบันนะฮะผมมัดเชนาโนผมมีอยู่ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ตัวครับผมนะแล้วจะดูว่าผมจะขึ้นเม็ดส้มแค่ 10% ได้หรือเปล่าเดี๋ยวรอชมกันครับผมนะถ้าเกิดว่าตีทีเดียวเนี่ยมันจะใช้ทั้งหมด4 5 6 7 8 9 10 ตัวนะฮะ ใช้10ตัวนะทุกคนนะ10ตัวคือ 100% เราสามารถตีขึ้นเม็ดส้มได้เลยแบบ ไม่มีพลาดก็คือ 100% ก็คือตีได้เลยไม่แตกครับผมนะถ้าเกิดว่าเราออกตัวนึงเนี่ยมันก็จะเหลือแค่ 90% ใช่ไหม90เนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้วผมนะมันก็มีโอกาสเสี่ยงบ้างไม่เสี่ยงบ้างบางคนก็อาจจะตีติดหรือว่าบางคนตีไม่ติดมันก็มีนะทุกคนนะอันนี้ผมบอกไว้ก่อนว่า 90% ไม่ติดก็ยังมีนะทุกคนนะแต่วันนี้ผมบอกเลยว่า 100% 90% 80% เราไม่ใช้ฮะเราใช้แค่ 10% นะผมนะนี่นะ 10% แบบนี้เลยฮะก่อนอื่นนะที่เราจะไปตีกันเนี่ยเราก็ใช้สูตรเดิมฮะสูตรเหมือนที่ผมเคยทำก็คือตีเม็ดแดงนะทุกคนนะก็เคยทำคลิปไปแล้วนะเดี๋ยววันนี้จะมาสอนอีกทีนึงนะฮะก็คือการไปตีหลอกนักเตะครับผมนะกดเข้ามาที่นักเตะก่อนอื่นเราต้องดักนักเตะแบบซื้อขายมาเยอะก่อนนะถึงจะสามารถตีได้นะคือในผมดักลิวาเมนโตมาก็คือ79เนี่ยผมซื้อมาเยอะเลยเห็นปะก็คืออาจจะเอามาตีบวกเล่นนะฮะเพราะว่าผมต้องใช้ไง ก็คือเราจะตีให้ นักเตะมันขึ้น เม็ดส้มนะฮะ ตีนักเตะให้ขึ้นเม็ดส้มก่อนแล้วค่อยไปตีตัวใหญ่นะครับผมนะ อย่างเช่นสมมุติว่าอันเนี้ยลิวาเมนโตผมขึ้นเม็ดเขียวแล้วใช่ไหมผมก็ตีไปอีกนะ ตีจนกว่ามันจะขึ้นเม็ดส้มนะ อันนี้เม็ดฟ้าครับผมนะ ตีจนกว่าจะขึ้นเม็ดส้มนะฮะ ผมจะลองหลายๆสูตรนะ เดี๋ยวนี้ตัวแรกเดี๋ยวลองก่อนนะฮะว่าตีให้ขึ้นเม็ดส้มแล้วค่อยไปตีตัวใหญ่จะดูว่ามันติดหรือเปล่านะครับผมนะ กดไปเลย มาดูกันฮะอันนี้คือลุ้นไปพร้อมกันนะสูตรนี้ผมก็จะยังไม่ได้ลองเหมือนกันฮะ เดี๋ยวดู แตกครับผมแตกไปหลายตัวแล้วนะ โอเคติดเม็ดแดงแล้วนะ ติดเม็ดแดงแล้วครับผม มา ไม่ได้ฮะทุกคนเดี๋ยวลองตีให้มันขึ้นเม็ดส้มก่อนนะถ้าขึ้นเม็ดส้มได้ก็มีโอกาสว่ามันจะตีติดเหมือนกันนะ เป็นสูตรที่เขาใช้กันค่อนข้างเยอะนะจานแหลมก็ใช้ครับสูตรนี้ผมบอกเลย ได้จริงหรือเปล่าไม่รู้ฮะ เนี่ยเห็นว่ามันจะล้มเหลวนะฮะ 10% น่ะมันถามว่ามีโอกาสไหมมันก็มีแต่ว่ามันน้อยหน่อยเห็นปะอันนี้คือตีติดขึ้นเม็ดส้มเป็นที่เรียบร้อยนะผมแล้วเราก็ไม่ตีต่อไม่ได้แล้วไงเราก็ไปจัดตัวใหญ่ครับผมนะจัดตัวใหญ่แอชลีโคฮะกดมาเลยฮะเพิ่มแรงฮะ 10% นะผมนะไม่พูดเยอะฮะเดี๋ยวก็รู้ว่าหมู่หรือจ่าผมนะ มาดิวะ 10% ขึ้นเม็ดส้มฮะ อันนี้ยังไม่ได้ อันนี้ยังไม่ได้นะ เดี๋ยวลองดูใหม่ฮะ อาจจะผิดสูตรนิดนึง เดี๋ยวลองเอาในส่วนของ เม็ดเขียวตีก่อน อันนี้ขออีกสูตรหนึ่งฮะ โอเค ตีขึ้นเม็ดฟ้าละ ลองตีไม่ติดสัก5ตัวแล้วค่อยไปตีเม็ดส้มนะฮะอันนี้ขึ้นเม็ดม่วงนะอันนี้คือติดเลยนะ เดี๋ยวดูกันฮะ ปึ๊บ โอเคอันนี้ไม่ติดรอบแรกครับผม ไม่ติดรอบที่2ฮะ โอเคอันนี้ขอไม่ติด2รอบก่อนนะแล้วรอบที่3ลองไปตีตัวใหญ่ครับผมนะกดเพิ่มแรงฮะ มัดเชฟผม มา เม็ดส้ม 10% ฮะ ไม่ได้ครับ ครั้งที่2นะ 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 ไม่ติด2ครั้งแล้วครับ เดี๋ยวคนก็บอกว่าผมทำอะไรลงไปวะ มา โอเค ต่อไป3ครั้งแล้วผมนะตีริวาเมโต้ไม่ติด3ครั้งกดเพิ่มแรงครับผมนะมันเป็นสูตรฮะกดย้ำๆย้ำๆอย่างนี้นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับ มา ไม่เป็นไรฮะ อันนี้ถือว่ายังไม่ได้ เดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่งนะทุกคนนะ กดย้ำๆฮะ 10% นะผม เดี๋ยวรู้ว่ามาหรือเปล่าชลิโคฮะ มาดิวะ โอ้ ไม่เป็นไร กดย้ำๆไปอีกทีหนึ่งครับผม เดี๋ยวก็รู้ว่าเขาจะมาจริงหรือเปล่านะฮะ แค่ 10% นะ มีโอกาสแค่ 10% ก็มีโอกาสตีติดครับผม มัดเช 12 ตัวมันจะไม่ติดสักตัวเลยหรอก กูว่าเริ่มไม่ดีแล้ว กูว่าเริ่มไม่ดีแล้ว โอเค ขออีกสักรอบแล้วกันนะ แอชลีโค 10% ครับผมนะ มัดเชหมดไป 5-6 ตัวแล้วตอนนี้ เดี๋ยวดูว่าแค่ 10% มันจะไม่ติดเลยเหรอวะ มาดิวะ กูว่าหนัก กูว่าหนัก กูว่าหนักแล้ว โอเค มาครับผม 10% เดี๋ยวก็รู้ว่ามันจะมาหรือเปล่าฮะ 1 2 3 4 5 มา 10% นี่ไง โอ้โห ผมบอกเลยเห็นปะนี่คือสูตร 10% ของมัชเชโน่ผม ใช้มัชเชไปทั้งหมด 6 ตัวฮะ ไม่ถึง 10 ตัวนะ ผมบอกเลย อันนี้คือไม่ถึง 10 ตัว คือเขามาแล้วครับ นี่คือแอชลีโคเม็ดส้ม 10% นะผมนะ ใครที่อยากรู้สูตรก็กอกลับมาได้ฮะ ถึงแม้ว่าสูตรเนี้ย อย่างน้อยผมว่าก็อาจจะต้องมีมัดเชประมาณ 5-6 ตัว 7 ตัวประมาณนี้นะ หรือว่า <laughs> หลายคนก็จะบอกว่ากูมีอยู่ทั้งหมด 10 ตัว กูตี 10 ตัวอะไรก็จบแล้ว กูจะมารอลุ้นทำไมวะ โอเคนะ ฝากไว้ด้วยนะครับผมนะ สูตรนี้นะฮะ ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับผมนะ <laughs> ถ้าเกิดว่าคุณลองดูนะ ประมาณนี้นะ ก็คือเนี่ย ก็คือเรากดเข้ามาแบบนี้ใช่ไหม 1 2 3 4 5 6 ผมหมดไป 6 ตัว ทั้งหมด 6 ตัวนะ ก็คือมาเชโร่6 ตัวนะฮะ ก็คือเรากดย้ำๆแบบหลายๆรอบอะไรอย่างนี้นะ ถึงแล้วก็ค่อยกดนะฮะ ก็อย่างต่ำก็ประมาณ 4-5 ตัวแหละผมว่า แต่ว่าอย่างน้อยอ่ะมันก็คุ้มสำหรับเราไง เพราะว่าเราอ่ะไม่ต้องใช้มัดเชถึง 10 ตัวอะไรแบบนี้นะทุกคนนะ อันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันสำหรับสูตรเล็กๆน้อยๆนะครับผมนะ หรือเป็นสูตรหรือเป็นดวงนี้ก็ไม่รู้ต้องมาลองพิจารณากันเอานะ โอเค วันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมรับฟังนะ ผิดพลาดอะไรต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับผมนะ ขอบคุณทุกคนมากนะฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า นี่ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายทุกคน